สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการใช้งานโปรแกรม xpangya นะครับ กับการหาลูกเอียงสมดุลที่ หาองศาลูกเอียงแบบ capture นะครับ ปกติเราจะต้องหาองศาลูกเอียงโดยการเอาเมาส์ไปชี้ที่หลุมใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องครับ เพื่อความรวดเร็วและ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เราเพิ่มฟีเจอร์ การหาลูกเอียงแบบ capture มาให้นะครับ ส่วนวิธีการยังไงก็มารับชมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าโปรแกรมไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน แปดจุดสาม นะครับผม เดี๋ยวผมขอเล่นโหมดคลาสสิกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เริ่มกันเลยนะครับ ผมใช้ไม้ สองเจ็ดหก เนาะ ก็กดเริ่มเลยนะครับ เราก็ตีไปก่อนนะครับ อืม โอเค แล้วก็จดระยะไปนะครับ สองสามศูนย์จุดสี่สี่ สองสามศูนย์จุดสี่สี่ ความสูงลบ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับ ลม หก นะครับ อ่า องศา ตรงนี้เราก็หาองศาก่อนนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ให้ปีกมันกลางที่สุดนะครับ แล้วกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ โอเค ได้แล้ว แล้วก็ผมจะหาององศาแบบแบบแนวฉากนะครับ ก็คือ จิ้มตรงปีกมันนี่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็นการหาที่แม่นที่สุดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กดสปินเก้านะครับ เพื่อที่จะหา สมดุลลูกเอียงนะครับ เดี๋ยวก่อน โอเค กดสปินเก้านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ เราก็หมุนหานะครับ สมดุลลูกเอียงนะครับ ถ้า ใครหาสมดุลลูกเอียงไม่เป็นนะครับ อ่า ผมจะมีคลิปสอน อีกทีหนึ่งที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมหาก่อน ก็ให้ เส้น เส้นน้ำเงินมันไปอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะใช้โปรแกรมแว่นขยายนะครับ ที่มันติดกับมากับ Windows นะครับ ในการซูมดูนะครับว่า มันสมดุลหรือยังนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อืม สำหรับใครใช้ลูกกอล์ฟสีขาวนะครับ ต้องกด spacebar ก่อนนะครับ แบบนี้เพื่อให้เส้นสีดำๆมันเข้มนะครับ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะสมดุลละ อ่ะ ผมก็กด เอฟ สิบเอ็ด ทีนึงครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นไปที่แท็บ ไปที่แท็บลูกกอล์ฟเนี่ยนะครับ อ่า ผมจะจิ้มฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยดูยังไงว่าสมดุลก็คือเนี่ยครับ เส้นข้างบนฝั่งซ้ายมือนะครับ เส้นในสีดำๆเนี่ย มันเท่ากับเส้นสีดำๆตรงเนี้ยข้างล่างนะครับ มันเท่ากัน อ่า เนี่ย แกน แกนมันเท่ากันเห็นไหมเนี่ย มันเท่ากัน อ่ะ ไม่เชื่อก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงเลขสิบเนี่ย อ่ะ มันได้ยี่สิบแปดใช่ไหม ไปจิ้มดูฝั่งขวาข้างล่าง มันได้ยี่สิบแปดเท่ากัน แปลว่าสมดุลนะครับ โอเค หลักการง่ายๆครับ ก็คือให้เส้นไอ้สีฟ้าเนี่ยตรงกลางเนี่ย มัน มันอยู่ตรงแกนตรงนี้พอดีนะครับ โอเค จากนั้นเราจะจิ้มยังไงใช่ไหมครับ เราก็ทำการจิ้มนะครับ เราก็สังเกตดูว่าไอ้เส้นสีดำๆเนี่ยมันออกเส้นไหนที่มันออกมาจากลูกกอล์ฟนะครับ อ่า ทีนี้ในตัวอย่างนี้ไอ้เส้นสีดำๆที่มันออกมาจากลูกกอล์ฟเนี่ยมันก็คือเส้นไอ้บนนะครับ เส้นล่างมันมาจากฝั่งขวานะครับ มันไม่ใช่มาออกมาจากลูกกอล์ฟตรงตรงขอบนี้นะครับ หมายถึงออกออกจากขอบนี้นะครับ อ่า ทีเนี้ยผมก็จิ้มยังไงครับ ให้จิ้มพอดีกับ อ่า พอดีกับไอ้ขอบสีดำพอดีแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จิ้มไปหนึ่งที มีกี่ มีกี่หยักก็จิ้มไปนะครับ อ่า สองที่นะครับ ทีนี้ฝั่งข้างล่างเราก็ต้องจิ้มนะครับ ข้างล่างเนี่ยเราก็ต้องจิ้มนะครับ จิ้มยังไงครับ เราไม่ต้องจิ้มแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนเข้ามาตรงนี้หน่อย ให้มันจิ้มตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มีสองหยักใช่ไหม เราก็จิ้มตรงนี้อีกหยักหนึ่งแบบนี้นะครับ จิ้มทีเดียวนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ล่ะ ไม่ต้องทำอะไรครับ ฝั่งนี้ไม่ต้องไปจิ้มนะครับ จิ้มแค่ฝั่งเดียวก็พอนะครับ จากนั้น อ่า เราก็มาติ๊กไอ้สองตัวเนี่ย เราจะติ๊กเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับ ให้เราดูว่าลูกกอล์ฟมันอ่ะ อ่า จุดไหนที่มีอยู่ต่ำสุดนะครับ อ่า ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ดู ดูเส้นสีดำข้างบนก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะว่าลูก ลูกกอล์ฟมันมาจากเส้นสีดำ สีไอ อ่า มันมาจากตรงนี้นะ ปึ๊บ สังเกตว่าจุดต่ำสุดมันคือจุดขวานะครับ เนี่ย ถ้าดูจินตนาการเหมือนขั้นบันไดเนาะ อ่า เนี่ย มันอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมฮะเราก็จิ้มเอียงขวาแค่นั้นนะครับ ง่ายๆครับ โอเคแต่ถ้ากรณีกับการถ้ามัน ไอ้เส้นสีดำเนี่ยมันมันสูงกว่าแล้วมันก็มามามาตรงนี้มันมาต่ำแล้วก็จิ้มเอียงซ้ายนะครับแต่ทีเนี้ย ตัวอย่างเนี้ยมันเอียงขวานะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันต่ำ นะครับ จากนั้น สมดุลซ้ายหรือสมดุลขวานะครับให้เราดูอย่างนี้ครับ ให้เรากลับมาที่ตัวเกมก่อน เวลาเราเอียงหาสมดุลใช่ไหม อ่า แล้วไอ้เส้น เส้นก๊อปเนี่ย มันมันอยู่ตรงตรงตรงอ่า ตรงธงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็หมุนหมุนหา แล้วเราดูว่าเราหมุนหาไปทางซ้ายหรือทางขวาแต่ทีเนี้ยมันไปทางขวาใช่ไหมเนี่ย อ่ามันไปทางขวาแล้วก็ สมดุลขวานะครับแบบนี้ แต่ถ้าเราหมุนหาสมดุลเนี่ยเอียงไปตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมเส้นเนี่ยเส้นเนี่ยมันไปทางทางซ้ายแล้วก็จิ้มเอียงสมดุลซ้ายแค่นั้นนะครับ ทำไมถึงต้องจิ้มเพราะว่าเพิ่มความแม่นยำนะครับ กรณีที่เอียงเยอะๆไม้ล็อกอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นเอียงไม้ล็อกเนี้ย ถ้าไม่จิ้มเนี่ยมีโอกาสแหกนะครับดังนั้นเราต้องจิ้มด้วยนะครับ โอเค ก็เป็นการเสร็จสิ้นการหาพิกเซลลูกเอียงนะครับพร้อมกับการติ๊กเอียงขวาสมดุลขวานะครับ ต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้วครับ หาองศาเอียงนะครับที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ เวอร์ชันนี้นะครับหายังไงครับ ก็มาที่แท็บ ดี จี เอียงนี้นะครับ คลิกไปเลยอ่ามันจะเป็นองศาลมเหมือนกับไอแท็บนี้แหละครับเพียงแต่ มันจะ อ่าเอาค่าที่คำนวณผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือ คุณก็เพียงแค่ capture องศาลมนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็ ทำการหาองศาปกติเลย ก็มาที่ ดี จี เอียงนะครับปุ๊บ แล้วก็ลากมาอย่างนี้ ปุ๊บนี่ มันก็จะได้องศาเอียง ห้าสิบจุดสามหนึ่ง นะครับ เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็กลับมาที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจครับมันได้องศาเอียงตรงนี้ละ แล้วตรงนี้มันก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่ามันจะได้กี่องศาอะไรยังไงครับโปรแกรมมันจะหาให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับผมไม่ต้องไปนับฉาก องศาอยู่แกนเดียวกันองศาอยู่คนละแกนไม่ต้องครับเดี๋ยวตรงนี้โปรแกรมทำให้หมดทุกอย่างครับเพียงแค่ เราแค่จิ้มหาองศา เอียงแค่นั้นนะครับง่ายไหมครับจิ้มแค่จิ้มเท่านั้นนะครับไม่ต้องทำอะไรครับโอเค จากนั้นก็ กลับมาที่หลุมเหมือนเดิมครับ แล้วทำไงต่อครับ ก็กดคำนวณนะครับ จะให้ลายแบบซูม แบบหันสี่หรือ สี่จุดเจ็ดห้า ก็แล้วสะดวกครับ อันนี้ผมจะให้ลายแบบ เอ เอ็ม นะครับ ผมก็กดไป อ่า อ่า มันได้สปินหน้าสอง เดี๋ยวผมจะใส่สปินสัก สิบ นะครับ แล้วก็ curve เอา curve อะไรดี curve ซ้ายสัก ยี่สิบ นะครับ อ่า โอเค มันก็จะได้ไอ มันก็จะได้ เอาใหม่ เอาใหม่ ปึ๊บ มันก็จะได้ curve ยี่สิบ แล้วก็ spin มันจะปรับมาเหลือหก แล้วก็จิ้มอีกทีหนึ่ง จิ้มที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นหลายคนบางคนแหกนะครับ เพราะว่าพอกดคำนวณปุ๊บไม่ได้จิ้มอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องจิ้มอีกทีหนึ่งก่อนที่ลูกกอล์ฟนะครับ ห้ามขยับนะครับ จิ้มทีหนึ่งนะครับ โอเค แค่นั้น จากนั้นก็กด shift เลขศูนย์นะครับ shift บวกเลขศูนย์เพื่อที่จะให้ลายแบบหารสี่นะครับ ก็ทีนี้ก็ให้ลายเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมขอซูมนะครับ ให้ไอ้เส้นเนี่ยครับ ไปตรงขอบธงนะครับ ขอบธงสีดำด้านขวาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เสร็จ เสร็จจากการให้ลายปุ๊บ ก็กดตีครับ ระหว่างตีนะครับ ผมจะกินยาช้าก่อน กันแป๊กนะครับ อ่า สองห้าเจ็ดจุดหก นะครับ อ่า แบบนี้ครับ ซัดไปเลยครับ นี่นะครับ ความแม่นยำนะครับ เที่ยงตรงแม่นยำนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ สำหรับเข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและการทำโปรแกรมใหม่ๆ เวอร์ชันใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ